เข้าไปห้ากิโลเมตรครับท่าเรือบ้านนากะสัง เส้นทางไปดอนเดดดอนคอน เส้นทางดีขนาดเลยครับ เข้าสู่เขตบ้านนากะสังเลยครับ โรงแรมนากะสังพาราไดซ์ไปได้ชื่อโรงแรมครับ ครับวันนี้คือย่านชุมชนเลยครับ ขวามือคือคิวรถครับพี่น้อง รถจากนากะสังไปปากซีครับคือรถบนนี้ครับพี่น้อง เอามากับให้ เพื่อนผักโรงแรมจองให้เลยก็ได้ทางซ้ายมือเป็นตลาดเช้านากะสังครับ มีปลาน้ำโขงขายหลายสาวลาวกับงามพี่น้องขายเลขกันหน้านี้ ผู้สาวสบายดีได้ออกแต่โมง <laughs> ครับมาถึงมือเลขออกอุ้ยป่าน้ำโขงเพียบเลยพี่น้อง ตลาดนะ หกโมงครึ่งครับ บ้านนากะสังยังผมมืดอยู่พี่น้องช่วงนี้ตะเวนมันตกซาครับ บริการฝากรถที่นี่ครับชั่วคราว แต่ว่าเราจะเบิ่งก่อนว่ามันมีเรือข้ามอยู่บ่เอามาครับ ฮอดแล้วท่าเรือบ้านนากะสังครับน้ำโขงขึ้นสูงเนาะปีนี้นะนี่ แต่เก้าประเทศปีนะฮะแต่เก้าคนนะ มาหาเจ้าคนแล้ว มาฮอดแล้วครับท่าเรือบ้านนากะสังครับบรรยากาศช่วงหกโมงแลงครับมาเมื่อนี้มาปีนี้น้ำโขงขึ้นสูงขนาดเลยครับพี่น้องเราก็จะนั่งเรือจากนากะสังข้ามไปนอนที่ Don Det ครับ นี่คือบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับพี่น้อง ครับเรือชาวบ้านข้ามไปข้ามมา ที่อาศัยอยู่ตามดอนต่างๆครับพี่น้องครับ จุดนี้บริการมีบริการรับฝากรถจอดอยู่ตรงท่าเรือเลยพี่น้อง ติดต่อได้ที่ร้านบอนนี้ครับ ค่าจอดคืนละห้าสิบพันกีบครับคำว่าจอดยังเว้นมันก็คิดอีกราคาหนึ่งสามพันกีบพี่น้อง อันนี้อาหารแรง
ห่างกลางเงื่อนเจ้าแล้ว
ปิ้งเอ็น ถ้าลงเรือไป Don Det ครับ สี่คนแสนกีบสี่คนนะ คนละสห้าพันกีบพี่น้อง กับบรรยากาศการเดินทางที่ลาวใต้ครับขึ้นเรือพี่น้อง ไปลอดดอนกลางแม่น้ำโขง ไอ้น้ำลึกไว้ โอ้มาฮอดแล้วพี่น้อง ไอ้ค่าเรือสี่คนเท่าไหร่
หนึ่งแสนนะ
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนกีบ
บรรยากาศครับค่ำๆครับทุกคน เรือครับถาม
มาถึงก็เกือบค่ำพอดีครับ จากนากาสังสู่ Don Det ดอนคอนครับ ไปหานอนกินปลาน้ำโขงพี่น้อง มาปีนี้น้ำโขงขึ้นเร็วขนาดเลยครับ ปกติจนจอดเรือจะเป็นหาดพี่น้อง
นั่งเรือจากบ้านนากระสังไปยังเกาะ เกาะน้อย เกาะน้อยคอยรัก
อ่า บ่ธรรมดา
บรรยากาศ
ไอ้ไซ จักนาทีฮอต
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีเนาะ
ป่าก็ได้
ชาวบ้านว่านแหพอดีครับพี่น้อง บรรยากาศคักเลยบัดนี้พี่น้อง
ป่าได้ไหม
สามโมง
นี่ป่าได้แก้มเรือ
อู้ปลาใหญ่บ่ฮะ ในเฮือนะในเฮือนะนะนะ ปลาเป็นพวงเลยปลาพี่น้อง มาปีนี้อากาศร้อนๆครับพี่น้องสงสัยมื้อแลงฝนจะตก ชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้การเดินทางด้วยเรือหางเรือหาปลาเป็นชีวิตประจำวันเช้าแลงกลางคืนครับพี่น้อง ทั้งเอาของเอาเครื่องมาส่งแล้วก็บริการรับส่งผู้โดยสารผู้คน ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ โอ้ควายควายควาย ฮัลโหล หาดทรายอยู่ห่างดอนพี่น้อง ไอ้ดอนยังไงนี่ ดอนยังไงนี่
ตอนทับโย
อ๋อโดยโดยโดย
อันนี้นี่คนอยู่น่ะ
โดยโดยโดย
เจ้าก็ปลูกพัก
โดยโดยมีหาดทรายพร้อมขับบอลนี่นะ บาย
การตรวจครับเรืออย่างเดียวมันเป็นการผ่านงาน นี่บริการการเดินทางก็
ส่วนหลายชาวบ้านหาปลาด้วยการว่านแหอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นคลื่นน้ำนี่ข้างใต้น้ำโขงนี่มันจะเป็นโขดหินครับพี่น้อง เลยให้บอนนี้นี่น้ำไหลเชี่ยวไหลแห้งครับ มันก็เป็นปกติของแม่น้ำโขงครับ มีหาดมีแก้มมีหินครับ
ก็ดังมาขาย
ชาวบ้าน คนเอาเครื่องมาขายที่ Don Det ครับเป็นลำเรือเลย เดี๋ยวไปขายมื้ออื่นครับ ช่วงนี้ที่ Don Det ก็เริ่มเข้าสู่ช่วง low season แล้วพี่น้องผู้คนก็เริ่ม นักท่องเที่ยวก็เริ่มบางๆแล้วครับ อาจจะมีเรือข้ามฟากไปมาแต่ละดอน Don Det ดอนสมดอนคอน เป็นเรือบริการข้ามฟากทั้งมอเตอร์ไซค์รถจักรสามารถข้ามมาได้ครับ เราก็มาถึงที่ Don Det แล้วครับข้างหน้าครับ ที่เที่ยวขึ้นชื่อที่ลาวใต้ครับ Don Det ดอนคอนเมืองโขงแขวงจำปาสักครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับ ไปให้สุดหยุดที่ลาวใต้ครับสบายดีเด้อ เมืองโขง Don Det ช่วงหัวค่ำแสงสีสวยงามครับที่หัว Don Det ครับ เป็นท่าเรือข้ามฟากไปบ้านนากระสังครับ มีทั้งเรือแบบเหมาและก็แบบโดยสารครับพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถข้ามฟากมาที่ Don Det ได้ส่วนรถยนต์บ่ได้ครับพี่น้อง ไอ้เงินได้ บ่ต้องทอนเด้อ <laughs> แสนกีบครับพี่น้องสี่คน โอ้ฝรั่งพี่น้องครับเต็มเรือเลยพี่น้องนอนไปเพิ่น มาแต่ว่ายน้ำมานี่เนาะ เอาครับมาฮอดแล้วครับ ใจเด้อ ถึงสักที Don Det ที่รอคอย อ่าของเต็มลำเรือเลยพี่น้อง ท่าเรือที่เที่ยวขึ้นชื่อที่ลาวใต้ครับ เป็นบรรยากาศระหว่างทางครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาออนทัวร์ Don Det พี่น้องครับในช่วงย่างเข้าสู่หน้าฝนช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ช่วง low season แล้วพี่น้องครับราคาก็จะ drop ลงหน่อยหนึ่ง อาหารที่พักครับพี่น้องที่ดอนกลางแม่น้ำโขงครับ Don Det คืนนี้นอนที่ จอนนี่ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็ห้องพักครับเป็นห้องแอร์เตียงเดี่ยวคืนละสามแสนกีบครับอยู่ตรงท่าเรือ Don Det เลยครับพี่น้องน้องสาวใส่ห้องคอยอยู่ไส เบอร์สามเบอร์สี่เนาะ เฮือนพักจอนนี่ครับอยู่หัวดอนเลยครับ เตียงเดี่ยว สามแสนกีบห้องแอร์ครับ เอาห้องละกันสบายดี
จ้าสบายดี
นี่ครับติดแอร์ครับ
เชิญจ้า
โดย
พวกอันนั้นแหละ
ห้องกว้างมากเลยครับพี่น้อง บรรยากาศเงียบเนาะ ร้านอาหารอยู่หัวดอน มีไวไฟด้วยครับนี่สันติครับ จอนนี่ร้านอาหารครับ อาหารค่ำครับ ข้าวไข่เจียวหมูสับครับ ที่ร้านจอนนี่ครับ ฟังเพลงสากลครับวันนี้ครับ หลังจากที่ฟังเพลงเสพสดมาสองปีสามปีครับพี่น้อง รสชาติใช้ได้ครับ ดอนเดดครับค่ำคืนร้านนี้มีซินดาดพร้อมครับพี่น้อง ร้านอาหารลาวไทยดอนเดดครับวันนี้ครับ เดี๋ยวส้มบรรยากาศพี่น้องสาวดอนเดดสบายดี <laughs> โอ้ร้านทางขวามือยังรูเลยครับพี่น้อง เป็นบาร์ครับ เป็นบาร์ครับตรงกลางมีสระว่ายน้ำพร้อมครับพี่น้องบอนนี้เห็นนะกำลังสร้างเป็นน่าจะเป็นเกสต์เฮาส์กำลังต่อเติมอาคารขึ้นไปเรื่อยๆครับ คือบรรยากาศในช่วงหัวค่ำพี่น้องที่ดอนเดดร้านค้าครับ อันนี้เป็นร้านอาหารอินเดียครับ มีจักรยานให้เช่าพร้อมพี่น้องร้านนี้นะข้างในจะเป็นร้านอาหารเลเก้บาร์ครับพี่น้องข้างในเห็นนะ โอ้ฝรั่งเต็มเลยครับข้างในเห็นนะ ตอนนี้เพิ่นปูซีเมนต์รอบเกาะเลยครับพี่น้อง ร้านอาหารเพียบครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวบ่หลาย อยู่ในช่วงเข้าสู่ช่วง low season แล้ว ทางขวามือมีร้านเช่ารถจักรพร้อม ร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเขาถามราคาเบิ่งพี่น้องครับ มีบริการแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยครับ ตอนนี้หนึ่งพันบาทแลกได้หกแสนซาวเรียกเงินนะพี่น้อง ครับจุดนี้เป็นจุดที่มีร้านเช่าจักรยานมอเตอร์ไซค์บริการครับวันนี้นะครับ แล้วก็มีบริษัทนำเที่ยวครับพี่น้อง ร้านนี้คิดว่าจะเป็นร้านที่มีนักท่องเที่ยวมากินข้าวแลงนั่งชิลหลายสุดในเกาะดอนเดดณตอนนี้ครับ ร้านนี้นะครับแม่ค้าสบายดีขอถามเนี่ยรถจักรนะมีราคาจังไดเนี่ยอยากฮู้นะ
ตัวนี้แสนเศร้า
อ๋อรถเวฟแสนซาวแล้วรถอันนี้ดิ
ตัวนี้แสนหา
แสนห้าคันว่าเศร้าแล้วนี่ไปไสได้เนี่ย
ไปดอนคอน
ไปดอนคอนดอนเดดเนาะ
ไปดอนคอน ดอนคอนดอนเดดนี่มาหางคอนผลน้ำตกไปเมืองน้ำตก
อ๋อโดย หาคอนน้ำตกได้อยู่เนาะ
ได้ได้
แถวนี้ฮะนอกจากน้ำตกตาดลี่พีนี่มีหยังเนี้ย
ไปเบิ่งไปขี่สลิงไต่ครัวเหรียญอิหยังนี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดย
เที่ยวเบิ่งไปหางคอนจนสุดอ้อมร้อน
อ๋อโดยโดยเอาพี่น้อง
อ่ามีหลายคันอยู่เด้อรถจักรเด้อ
เฮาฮู้บ่อนเซารถจักรแล้วพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิเอารถ
มีหลายคันอยู่
จักรนี่ล่ะไปลุย adventure ชมน้ำตกชมบรรยากาศดอนกลางแม่น้ำโขงทางฝั่งดอนคอนเนาะแม่ค้าเนาะ
แมนแมนดอนคอนหางคอนแต่อ้อมร้อน
นี่ครับพี่น้องครับ ร้านนี้เพิ่นมีทั้งร้านเช่ารถจักรแล้วก็บริการซักเครื่องแล้วก็มีบริการแลกเปลี่ยนเงินตราตามป้ายราคาพี่น้องครับ ตามป้ายเลยครับพี่น้อง จุดนี้น่าจะเป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็เป็นจุดที่มีร้านอาหารหลายสุดใน Don Det แล้วครับ ร้านบรรยากาศอย่างที่ผมมักหลายครับพี่น้อง แสงไฟงามๆ ฟังเพลงเบาๆจิบเบียร์เย็นๆ ร้านเบอร์เกอร์พิซซ่าครับร้านนี้ครับ เลเก้บาร์พี่น้อง นี่ครับเลเก้บาร์ ทุกครั้งที่ผมมาที่ Don Det ผมมักจะมากินเบียร์ มากินดื่มที่ร้านนี้พี่น้อง ผมเป็นคนที่มักฟังเพลงเลเก้ครับพี่น้อง จิบเบียร์เย็นๆฟังเลเก้ไปพี่น้องครับบรรยากาศบันไดครับ บรรยากาศช่วงกลางคืนเงียบๆครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวบางๆครับ ร้านละคนสองคนนั่งกินข้าวแลงจิบเบียร์ ร้านเลเก้บาร์นี่นักท่องเที่ยวจะหลายเพราะว่าเพลงมันได้บรรยากาศครับหลักกับผมกามัก เป็นคนที่มักฟังเพลงเลเก้นั่งชิลๆตามริมแม่น้ำคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปชมบรรยากาศไม่ว่าจะเป็น น้ำตกลีพีและก็ตาดคอนปลาสร้อย ซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยว น้ำตกกลางแม่น้ำโขงงามพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อครับ ไปชมกันว่าในช่วงนี้เป็นจังใดนะ